สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดพามาส่องชุดใหม่ของยูกิแบนค่ะ บอกเลยนะคะว่าสวยจึ้งมากๆเลยนะคะ แม่เสือดาวตัวร้ายนะคะ แสนซนนะคะ น่ารักแสนซนทั้งกลุ่มเลยนะคะยูกิแบนนะคะ บอกเลยค่ะว่าชุดนี้สวยจึ้งมากๆค่ะ เป็นแม่เสือดาวเลยนะคะ ซึ่งชุดนี้นะคะได้พี่เป้กับพี่กระป้อนะคะ ดีไซเนอร์คนเก่งนะคะ เป็นคนออกแบบชุดนะคะ บอกเลยนะคะว่าช่วงนี้อิหลายูกิปังมากๆค่ะ มีชุดใหม่ออกมาให้เราดูกันรัวๆแทบทุกงานเลยนะคะ ความปังไม่มีหยุดจริงๆค่ะ หลังจากผ่านเรื่องดราม่ามานะคะ บอกเลยนะคะว่าน้องยิ่งทวีคูณความดังขึ้นไปเป็นสิบเท่าเลยนะคะ งานเข้าทุกวันค่ะ รัวๆมาเลยนะคะ แถมชุดใหม่ก็มารัวๆเช่นกันค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักเอ็นดูลูกสาวนะคะ ตัดชุดใหม่ให้ใส่แทบไม่ทันเลยนะคะ เกือบทุกงานโชว์ชุดใหม่ปังๆออกมารัวๆเลยค่ะ ซึ่งชุดนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะคะที่ยกทีมสวยเฉียบคมมากเลยนะคะ แม่เสือสาวค่ะ ขอขอบคุณคลิปนี้จากเพจแม่อุ้มนะคะ แม่อุ้มกับยูมินะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ